ครับ มาต่อกันเลยครับ เราจะข้ามเรื่อง Object Editor ไปก่อน แต่เราจะมาทำ Gameplay Constant กันครับ เข้าไปที่ Advanced Gameplay Constant หากต้องการปรับให้คลิก Use Custom Gameplay Constant ครับ ตะกี้ที่ผมบอกว่าทำไมฮีโร่เลเวลมากกว่า 5 ไม่ได้ เพราะมันล็อกไว้ครับ มันล็อกไว้ในนี้ เราจะมาแปลทีละอันเหมือนเดิมครับ Array Trading อันนี้คือเวลากด Ctrl คลิกใน F11 นะครับ ที่จะเป็นการให้ไม้ให้เงิน เรากด Ctrl คลิกจะให้ที200 ถ้ากดคลิกธรรมดาให้ที100แต่แล้ว อันนี้ไม่รู้ครับ อันนี้ก็ไม่รู้ครับ ไม่รู้ครับ อันนี้ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ อันนี้ก็ใส่ไปเงี้ยครับ ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ก็ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ครับ นี่ก็ไม่รู้ครับ อันนี้ corruption มากสุดเท่าไหร่ 200 ที่ผมบอกว่า ไอตัวการใส่ unit เนี่ย ที่มันจะลกๆกันได้ ถ้า 200 นี่คือมันใหญ่มากเลยนะครับ ตัวเดียวแทบกินทั้ง map เลยทีเดียว Armor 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 อันนี้เหมือนจะเป็น 1 Armor สามารถป้องกันได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ 0.06% ก็คือ 6% นั่นแหละ อันนี้ ถ้าใส่เยอะ จะมีตรง minimap ครับ จะมีบอกแดงๆให้ น่าจะนะ ถ้าจำไม่ผิด ถ้าไม่อันนี้ก็คือไออันนี้นั่นแหละ สองอันเนี้ย ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่หรอก Chance to miss อันนี้ถ้าเกิดว่าอยู่สูงกว่ากัน แบบเราทำ terrain ไปแล้วยกระดับอะแล้วมันจะมีโอกาสโจมตีพลาด 25% นี่ที่ผมบอกไง Damage Type เห็นไหมมี Chaos Eternal Hero Magic Normal Inside Spell อันนี้ถ้าเกิดเราปรับเป็น 1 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 นั่นแหละ มันจะทำให้การโจมตีทุกอันน่ะทำ damage ได้เหมือนกันหมด อันนี้ไม่รู้ครับ อันนี้ รู้สึกว่า ถ้าใส่1เนี่ย creep มันจะไม่เดินกลับ เวลาเราสั่งให้ creep เดินใน trigger ถ้าไม่ใช่1ก็ใส่ 99999 ครับ จำไม่ได้เหมือนกันนะ อันนี้ปล่อยมัน ปล่อยมัน ปล่อยมัน อันนี้เวลาของกระดูกที่จะสลายไป 88 วิ เวลาที่จะ cancel เวลา ก็แปลเอาเองครับ อันนี้จะโชว์ ไอ้นี่ ไอเทมของฝั่งตรงข้ามหรือเปล่า อันนี้ ไม่รู้ครับ ไม่รู้ครับ อันนี้สามารถ ไปเก็บไอเทม เปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ไม่คล้ายๆกันแหละแปลเอาเอง ไม่ค่อยได้ใช้ Food Limit Limit เท่าไหร่ มากสุด 300 นี่ข้ามไปเลย ข้ามไปเลย ถ้าอยากปรับอะไรก็แปลเอาเองนะครับ ว่ามันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ อันนี้โกนไมล์ ก็คือที่เก็บเงินแล้วครับ ไม่มีอะไรมาก แต่นี่สำคัญครับ ถ้าใส่ นี่คือระยะเวลาของต่อการเก็บ1ที 2 วิต่อ1คนครับ ต่อ1ทีด้วย 2 วิ ถ้าใส่เป็น0เนี่ย เวลาเก็บเงินไปแบบรวดเร็วมาก ปุ๊บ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  แป๊บเดียวเงินขึ้นเงินขึ้นเลยครับ แล้วก็ ฮีโร่ แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง พอดีอัพคลิปวิดีโอการทำ เสร็จแล้ว ก็จะทำการอัปเดตใส่กระทู้หน่อย แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง โอเค สักครู่ครับ สักครู่ เรียบร้อย มาต่อแล้วครับ อันนี้ Hero Ability Level Skip คือเวลาอัพ skill หนึ่งทีเนี่ย จะมีบอกว่า ต้องรอ level 1เสร็จแล้วอัพไป level 1มันบอกให้ต้องการ level 3ใช่ไหมครับ ถ้าเราใส่ไป0 0เงี้ย หรือว่า1 1น่าจะโอเคเหมือนกันแหละ จะทำให้การอัพ skill นั้นอ่ะ อัพได้เรื่อยๆ ไม่ต้องแบบรอเลเวลต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็ Attack Bonus Primary อันนี้คือ damage ต่อหนึ่ง status หลักครับ อย่างเช่นเรามี status หลักเป็น int แล้วเรามี int เพิ่มหนึ่งอัน damage ก็จะเพิ่มไปหนึ่ง อันนี้ attack speed per คือถ้ามี AGI เยอะเท่าไหร่จะเพิ่มต่อหนึ่ง AGI ครับ ยิ่งใส่เยอะยิ่งโกง แนะนำใส่น้อยๆไว้ดีกว่า แล้วก็ใส่อย่างเงี้ย 0.02 แบบที่เขาให้มา Defense Base อันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่รู้สึกว่า จะแปลว่า จำไม่ได้แฮะ เป็นการลบสองลบสอง ไม่รู้สิ ข้ามไปละกัน Defense Bonus per AGI อันนี้ AGI 1จะเพิ่มเกราะเท่าไหร่ เพิ่ม 0.3 HP Regen per Strength เพิ่ม HP Regen เท่าไหร่ต่อ1 Strength เพิ่ม HP เท่าไหร่ต่อ1 Strength เพิ่ม mana เท่าไหร่ต่อ1 Int เพิ่ม mana Regen เท่าไหร่ต่อ1 Int เพิ่ม speed การเดินอะเร็วขึ้นเท่าไหร่ต่อ1 AGI ไม่แนะนำไม่ใส่ครับ โกงมาก AGI ประมาณ50ก็วิ่ง522แล้วมั้ง อันนี้ปล่อยมันนะปล่อยมัน ปล่อยมัน ปล่อยมัน ปล่อยมันไป ถึงอันนี้ครับ Hero Maximum Level ก็ถ้าอยากใส่สัก99ก็ใส่ครับ อันนี้ เวลาฟื้นคืนชีพจะใช้เงินเท่าไหร่ละมั้ง อือฮึ มากสุด Maximum มากสุด ใช้มากสุดเท่าไหร่อ่ะฮะ ก็เปลี่ยนกันเอง อันนี้ได้รับค่าประสบการณ์มากไกลที่สุด เท่าไหร่ 1,200ปล่อยมัน ปล่อยมัน ปล่อยมัน อันนี้แหละครับที่สำคัญ ถ้าเกิดว่าเราใส่อันสุดท้ายเป็น0อย่างเงี้ย มันจะทำให้เลเวลตันที่5เวลาเราฆ่าคีป่า เราจะใส่ เขาจะเริ่มให้80ใช่ไหมครับตะกี้ ถ้าเราใส่100เนี่ย เราจะได้ EP แบบเต็มเหนียวของมัน ไม่ใช่ได้แค่ 80% นี่คือเราได้ 100% เต็มที่ และสามารถฟาร์มได้ตลอดเวลา เลเวลได้เกิน5แน่นอน อันนี้ปล่อยมัน ปล่อยมัน ปล่อยมัน ปล่อยมันครับ มันจะเป็นของแอดการปรับ EP Hero ซึ่งค่อนข้างยุ่งยาก ถ้าต้องการปรับจริงๆ ก็ลองไปโพสต์ถามดูครับ เหมือนกันครับ เหมือนกันหมดเลย อ่าฮะ อันนี้คือ การ drop ของ ใช้ระยะเท่าไหร่ การให้ของใช้ระยะเท่าไหร่ การเก็บของใช้ระยะเท่าไหร่ การขายไอเทมใช้ระยะเท่าไหร่ การขายไอเทม คืนจะได้เงินกี่บาท นี่คือได้ครึ่งหนึ่งของราคาไอเทม อันนี้ การเดินของสิ่งก่อสร้าง จะมากสุด 400 หรือจะเท่าไหร่ก็ปรับเอาเอง แต่อย่าลืมว่ามันมากสุดแค่ 522 ครับ นี่ก็เหมือนกัน อันนี้ต่ำสุด ต่ำสุดอ่าฮะ เสร็จแล้ว อันนี้ไม่รู้ครับ อันนี้ก็ไม่รู้ครับ ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่ต้องไปปรับมันเลยก็ดี อันนี้ก็ไม่ค่อยจำเป็นครับ ส่วนใหญ่แต่มีคนบอกว่าถ้าต้องการทำให้ฮีโร่เนี่ยใช้ได้แค่อันเดียว ส่วนใหญ่ก็จะปรับตัวนี้ใช่ไหมครับ แต่มัน ยุ่งยากครับ เสียเวลาด้วย ไม่จำเป็นเท่าไหร่ ให้เราไปใช้ trigger ในการ จำกัดให้มันเหลือแค่ตัวเดียวจะดีกว่าครับ ไม่เสียเวลาด้วย ทีนี้เวลา ตอนเช้า 6 โมง นี้ เริ่มเย็นแล้ว ปะวะ 18 ไม่ใช่เริ่มเย็นสิ เริ่มมืด อันนี้ เวลา 1 วันมีกี่ชั่วโมง อันนี้ภายใน 1 ชั่วโมงของอันเนี้ยจะใช้เวลาเท่าไหร่ ก็ใช้เวลา 480 วิในการทำเวลา 24 ชั่วโมง ยิ่งใส่ ให้อยากให้เหมือนจริง สมจริงมากก็ ใส่เท่าไหร่ล่ะ 60 นาทีคูณ 24 เดี๋ยวเครื่องคิดเลข 60 คูณ 24 1440 1440 ใส่ศูนย์เพิ่มอีกตัวหนึ่ง โอเค นี่แหละ ถ้าต้องการให้มัน 24 ชั่วโมงจริง ใครจะไปนั่งเล่นวะ <laughs> เสร็จแล้ว Unit Maximum Level นี้ Unit ปกติแล้วเป็นมากสุดเท่าไหร่ อันนี้ไม่รู้ครับ อันนี้แนะนำให้ใส่เป็น 10,000 Food Level มันจะเขียนว่า Low Upkeep ก็ Medium Upkeep High Upkeep อะไรเงี้ยครับ แล้วกดโอเค ก็เป็นอันเสร็จครับ Gameplay Constant ในส่วนเรื่อง game interface เนี่ยครับ ผมจะไม่อธิบายนะ ให้ติ๊กแล้วก็แปลเองเลยนะครับ เพราะว่ามันเยอะมาก เยอะจนดูสิครับ พูดวันเดียวคงใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง ก็เสร็จ ทำเสร็จเลยคุณกดโอเคแล้วครับ โอเคครับ คลิปนี้เรียบร้อย